เนาะ
ควบคุมความสวยงามเนาะ
ใช่
แล้วก็ความนานในการขยายพันธุ์ นอกจากใช้เวลานานแล้วนะคะ ก็ยังความยากที่จะได้ด่างอ่ะ ก็ยากด้วย ยากที่หน่อแรกจะด่าง แต่ถ้าด่างแล้วก็ถือว่าเขาจะด่างตลอดนะคะ ก็ดูว่าถ้าเป็นอย่างต้นนี้จะคิดว่าถ้าหน่อลูกออกไปก็จะต้องด่างเหมือนกับกิ่งแม่นะคะ เขาจะมีความเสถียร เพราะว่าลายเขาค่อนข้างจะละเอียด แล้วทีนี้ที่มันยังแพงอยู่คงจะเนื่องจากคนเลี้ยงกวักเนี่ย มันทำจำนวนยากหนึ่ง สองคือกว่าจะได้ด่างก็ยากมาก ทำให้คนเลี้ยงอ่ะยากที่จะปล่อยออกไป ถ้าอันไหนที่ทำจำนวนง่าย ขยายง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะราคาลงเร็ว แต่เนื่องจากว่าเขาใช้เวลาเยอะ แล้วก็กว่าจะได้ด่างสวยๆเนี่ยยากมาก มันก็เลยทำให้เขายังคงความราคาก็ยังคงความแรงอยู่ แล้วก็คนเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงแล้วรัก <laughs> ต้องบอกว่าเลี้ยงแล้วรัก แล้วก็เจอกับความพิเศษอะไรในตัวไม้ตัวนี้อยู่นะคะ ก็จะทำให้ยิ่ง ยิ่งมีความรู้สึกมีความสุขกับการได้ปลูก แล้วก็อิ่มเอิบใจที่จะได้เลี้ยงเขาต่อไป ถึงแม้ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงก็ยังคงจะรักแล้วก็เลี้ยงต่อไป
โอเคครับแล้วแล้วแล้วลองลองแนะนำเรื่องของวัสดุปลูกอีกครั้งหน่อย ปลูกกับชำอันเดียวกันไหม
ว่า ปลูกกระชำไม่เหมือนกันเลย
อ่าถ้าเกิดเป็นเป็นปลูก
ถ้าเป็นปลูก ถ้าเป็นปลูกเราก็จะต้องปลูกให้มันดินเดิมยังอยู่อะค่ะ เพื่อให้ไม้มันปรับตัวเนาะ เวลาเราปลูก เวลาเราชำอะเราต้องอบใช่ไหมคะ อบเพื่อให้ใบเขาไม่ ไม่ซีด แล้วก็ไม่ drop ลงนะคะ แล้วก็ติดรากเร็ว พอเขาเริ่มรากแข็งแรง เราก็จะเริ่มเปลี่ยนวัสดุปลูก แต่ว่าเขาจะต้องคงดินเดิมอยู่ ไม่ให้ดินหลุดออกจากตัวหัว ส่วนดินปลูกของ
อืม
ของทางแหวนก็จะใส่ ใส่ให้เน้นความโปร่งอะ เพราะเราชอบรดน้ำไง
ครับก็ที่สังเกตเห็นก็จะมี
ก็จะใส่ มีมะพร้าวสับ มีแกลบ มีหินภูเขาไฟ มีเพอร์ไลท์ แล้วก็พวกปุ๋ยละลายช้า แล้วก็
อืมนะครับ
แกลบดิบ
อันนี้ก็คือเน้น
แกลบดิบเนี่ยจะต้องเน้นพวกแกลบที่มันแกลบเก่าอะ
แกบเก่า
ถ้าเป็นแกลบใหม่อะ มันจะมีมอดมาด้วย มอดเนี่ยตัวกินหัวของกวักเลยอะค่ะ
โอ้ต้องระวังนะครับ
ต้องระวัง แล้วก็ใส่สตาร์เกอร์จีด้วยนะคะ
นี่
ใส่พวกกันแมลง แล้วก็ผงกันเชื้อราต่าง
อ๋อ รดน้ำแล้วครับ
ๆ ลดประมาณ สองสาม วันครั้งหนึ่งค่ะ ถ้ากระถางใหญ่อะ แทบจะอาทิตย์ละครั้งเลย เพราะว่ากระถางใหญ่เนี่ยเขาเก็บความชื้นได้ดี เราไม่ต้องรดบ่อย แต่ถ้ากระถางเล็กเรา เราเช็คหน้าดินแล้วอะ บางทีอันนี้เรา สองสาม วันรด กระถางมันเล็กมันเก็บความชื้นได้น้อย เรา เราเช็คหน้าดินแล้วเอามือล้วงลงไปแล้วมัน มันแห้งเราก็รด แต่ถ้ามันยังชื้นอยู่เราก็พรมแค่หน้าดินนะ
อืม
จะเช็คเช็คจากนี้
แล้วอ่าที่ชำอะครับ
ที่ชำหมายถึงสูตรดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้ก็ได้
อันนี้น่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วนี่คือการชำแบบอบเนาะ อบคืออบคืออันนี้คือกวักมรกตดำด่างตัวนี้ชำแล้วประมาณหนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนพอดีถ้าครบหนึ่งเดือนแล้วใบเขายังโอเคอยู่นะคะไม่ซีดไม่ เน่าไม่ ไม่มีอะไรแบบเสียหายแสดงว่าเขารอดแล้วนะคะ เนี่ยคือดินตัวนี้ เราก็จะอบไว้ในแก้วไปเรื่อยๆนะคะจนเขาเริ่มแทงหน่อเราถึงจะเอาออกมา ก็จะอบอยู่ในแก้วแบบนี้นะคะ ไม่ให้โดนแสงโดยตรงไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรง ให้เฉพาะแสงสว่างแต่ว่าไม่ให้โดนแดดโดยตรงถ้าโดนแดดโดยตรง
อืม
มันเหมือนกับเราไปยืนตากแดดแล้วก็อบอยู่ในรถนึกถึงว่าเราไปนั่งอยู่ในรถตอนร้อนๆนะคะ มันก็จะมีเหงื่อออกมาจนท่วมแก้วนั่นนั่นหมายคือเขาเริ่ม เขาเริ่มไม่ไม่สบายตัวเหมือนเหมือนเรานั่นแหละ ก็อาจจะเน่าได้ดูดินปลูกที่ที่ใช้อยู่นะคะ
ใช้อบนะครับ
ใช้อบก็เหมือนที่เขาใช้กันก็คือจะเป็นพีทมอสแต่ทีนี้ยี่ห้อแต่ละคนอ่ะก็ไม่เหมือนกันนะคะให้เราเลือกยี่ห้อที่เขามีความ นุ่มๆฟูๆหน่อยอะค่ะไม่แน่น ถ้าแน่นมากเนี่ยถ้าแน่นมากเราอาจจะต้องผสมให้มันร่วนนิดนึงนะคะก็จะใส่ ใส่ วัสดุปลูกที่ทำให้ พีทมอสเขาไม่มีการจับตัวเป็นก้อนนะคะ อาจจะใส่แกลบเข้าไปช่วยใส่เพอร์ไลท์นิดหน่อย นะคะใส่ หินภูเขาไฟได้เบอร์เล็กๆอ่ะเบอร์เล็กๆแบบเล็กสุดเลย นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ต้องใส่ก็คือ vermiculite ตัวนั้นอ่ะเขาจะทำให้ ให้ผิวสัมผัสของเนื้อดินนะมีความนุ่มนะคะแล้วก็
มีความชื้นด้วย
มีความเก็บความชื้นแล้วก็นุ่มนุ่มแล้วก็นุ่มแล้วก็มีความโปร่งเวลา ที่เราปลูกมันก็จะ ทำให้เหมือนกับไม้เขารู้สึกว่า สบายตัวเหมือนเรานี่แหละค่ะ ก็จะเน้นความโปร่งถ้าเราใช้พีทมอสล้วนก็ เรียบร้อยค่ะเน่า พีทมอสเขามีประโยชน์นะคะมีประโยชน์เพราะเขามีสารอาหารเยอะอยู่แล้วแต่ว่าการที่ใส่วัสดุอื่นๆช่วยเนี่ยมันช่วยให้พีทมอสเขาไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะบางทีบางทีผสมถ้าถามอัตราส่วนอะแต่ละรอบผสมไม่เหมือนกันเลยเราจะ ดูอะค่ะดูดูความเหมาะสมอะว่าเรา ควรจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนนะคะถ้ารู้สึกว่ามันแน่นไปเราก็ ใส่เข้าไปเพิ่มคือเติมไปเรื่อยๆเอาง่ายๆว่าเติมไปเรื่อยๆเติมจนกว่าจะรู้สึกว่ามันโปร่งอะค่ะ บางทีเราก็จะใส่พวกดินแคคตัสผสมเข้าไปด้วย ดินแคคตัสแต่ละแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะทีนี้เราให้เราเลือกสูตรที่เรารู้สึกว่ามันมันร่วนแล้วมันโอเค บางอันอะมันร่วนแต่ว่ามันแข็งก็ไม่ได้อีก นะคะมันมันทำให้มันไป ระคายเคืองต่อรากอ่อนๆนะ เราต้องดูว่า วัสดุปลูกแต่ละตัวอันไหนที่มัน ทำให้ต้นไม้รู้สึกว่าเขาชอบเขาก็จะออกรากเร็วค่ะ
แล้วสูตรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะแต่ละคนแล้วจะบอกว่ามันไม่มีสูตรไหนที่ดีที่สุดนะคะ มันมีแต่สูตรที่เราถนัดที่สุดบางคนเขาถนัด ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเขาก็ เขาถนัดอย่างเดียวแล้วพอเขามาเปลี่ยน แล้วมันตายเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะถนัดวิธีไหนให้ทำวิธีนั้นบางคนเขาก็ชำกับ สเปกตรัมมอส แต่ว่าเราเราอยากรู้เราก็ลองค่ะพอลองแล้วก็เน่า ถึงบอกว่าวิธีไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดมีแต่วิธีที่เราถนัดที่สุดบางคนก็ชำน้ำชำน้ำเปล่าๆใส่ยาเร่งราก บางคนเขาทำแล้วโอเคก็ทำ แต่เราเคยทำเน่าไม่ทำ <laughs> สุดท้ายก็กลับมาที่สูตรเดิมก็คือสูตรที่เราถนัดนะคะถามว่าอยากลองลองได้อยู่แต่ว่าบางอย่างมันมันลองแล้วมันเสียหายโดยเฉพาะกวักใบหนึ่งราคาก็ก็ไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถนัดวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นค่ะ ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดมีแต่วิธีที่เราถนัดที่สุดเท่านั้นเองนะคะ แนะนำได้แบบนี้ถามว่าอยากลองลองเปลี่ยนไหมก็ลองเปลี่ยนได้นะแต่อย่าลองกับดำด่างเพราะว่าราคามันแรง <laughs> เนี่ยความอยากลองก็ชำน้ำเน่าไปสองใบ ชำสเปกตรัมมอสเน่าไปอีกเหมือนกันสุดท้ายกลับมาที่สูตรเดิมนะคะสูตรเดิมแล้วก็เป็นสูตรที่ปรับมาจากรุ่นพี่เขาแนะนำมานะคะที่ที่ แต่ละคนเขาแนะนำมาเราก็มาปรับเป็นสูตรของเราเองก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรแรกๆก็จะมือสั่นตอนนี้เริ่มแบบรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ละตอนแรกก็ก็ตาย ตายตอนที่เราไปเปลี่ยนนั่นแหละค่ะไปเปลี่ยนสูตรตามเขาเนี่ยแหละเพราะเราอยากรู้ความอยากรู้เนี่ยก็เลย เรียกว่าเป็นประสบการณ์ ไปพอกลับมาที่สูตรเดิมก็โอ๊กถือว่าถือว่าถนัดสูตรนี้แหละก็เลยยึดที่สูตรนี้ตลอดไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
อ๋อ
อาจจะใส่อย่างอื่นด้วยก็ได้นะบางคนเขาแล้วแต่เราจะหาได้อะค่ะบางคนเขามีผงอะไร ผงถ่านก็ใส่ได้นะเพื่อไม่ให้พิษมอสมันจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ผงหรือไม่ก็พวกผงดินเผาอะไรก็ใส่ได้นะคะแต่ว่าจะใส่อะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เราจะหาได้นั่นแหละค่ะไม่ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ
อ๋อ
ก็ปรับ ปรับไปตามที่ ที่เราถนัดแล้วก็แล้วแต่ วัสดุที่เราจะหาได้ เป็นสีที่แบบ เดี๋ยวจะเอาอีกใบเอามาให้ดูหลายๆใบถามว่าทำไมถึงเจอเหมายกกิ่งเพราะว่ามันไม่มีในตลาดไง
อันนี้คือที่บอกว่าราคาแรงๆแล้วก็ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ ใช่สีเนี้ยเป็นสีที่ไม่มีในตลาดนะ เท่าที่เราเห็นนะเราจะไม่เจอสีแดงแบบนี้ค่ะ สีแดงแล้วก็ด่างละลายในเนื้อใบแบบนี้ ก้านนี้จะเป็นก้านที่แบบมีหลายสี
อันนี้คือต้นแม่ที่บอกว่า
ที่เจอเหมาไปยกกิ่งเลยนะคะ
สวยมากเลยนะครับ
ชำได้ครบเดือนสีไม่ drop ลงเลยนะคะ แม่เนี้ย อันนี้มีคนจองแล้วค่ะ เจอเขาเหมาไปทั้งกิ่งเลยอะค่ะ
เหมาแล้วก็ให้เราชำให้อย่างนี้เหรอ
ถูกถูกต้องค่ะ เหมาแล้วให้เราชำให้
แล้วนะครับหรือใครจะฝากเลี้ยงได้ก็เลี้ยงนะฮะ
แต่ถ้าจะฝากเลี้ยงก็ได้เลี้ยงให้
อ่าเพราะว่าโรงเรือนของครูแหวนนะครับก็ถือว่า อากาศดีมากๆนะครับสำหรับต้นไม้เหมาะมาก
ใช่ค่ะ แล้วดำด่างเนี่ยเขาเขาเป็นไม้ที่ชอบแสงมากๆนะ
อืม
ถ้าสังเกตบางคนเลี้ยงไปแล้วทำไมได้แม่พันธุ์ที่ดีมากๆ แต่ทำไมพอไปอยู่กับ บ้านเราแล้วสีหาย หรือว่าลายหายน่าจะเกิดจากการที่การให้แสงนะคะ เพราะว่ากวักดำด่างเป็นไม้ที่ต้องการความเข้มของแสง ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าไปเลี้ยงแสงน้อยๆเนี่ยลายเขาก็จะกลืนไปกับเนื้อใบ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับสูตรและก็เทคนิคการดูแลกวักมรกต ต่างๆนะครับและก็ที่สำคัญก็คือดำด่างนะครับที่ยังมีราคาที่แรงอยู่ต้องขอบคุณครูแหวนมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ